สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Music Devotion ดนตรีน่าคิด และอีกครั้งหนึ่งที่ได้อยู่กับผมเจฟฟรีย์นะครับผมจำได้ไหมครับว่าใครที่เป็นผู้นำเสนอรายการนี้ สมาคมดนตรีคริสตจักรหรือ Church Music Association นั่นเองครับ และเราก็อยู่กันใน EP ที่ 34 แล้วนะครับผม วันนี้เราจะได้เรียนรู้กับคำว่า Mosso ครับคำว่า Mosso เนี่ยด้วยความหมายของมันแล้วจริงๆ มันแปลว่าการเคลื่อนไหวนะครับหรือว่า movement และถ้าเป็นคำศัพท์ในทางดนตรีเนี่ยก็จะแปลว่าให้เราที่จะเล่นเร็วขึ้นนะครับเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็ให้เล่นแบบเร่งเร้าครับผมและในหลาย ๆ ครั้งนะครับเราจะได้เจอกับคำว่า Mosso เนี่ยคู่กับคำขยายความอื่น ๆ ครับเช่น molto Mosso ครับ molto แปลว่ามาก ๆ หรือว่า much นะครับก็แปลว่าให้เราเล่นเร็วมาก ๆ นะครับหรือว่าถ้าเราไปเจออยู่คู่กับ meno Mosso meno จำได้ไหมฮะแปลว่าอะไรแปลว่าน้อยลง ถ้าอยู่คู่กับ Mosso ที่แปลว่าเร่งเร้าก็ให้เร่งเร้าน้อยลง หรือว่าให้เล่นช้าลงนั่นเองนะครับและผมก็มีตัวอย่างนะครับเวลาที่คำนี้ไปปรากฏบนชีตเพลง จะปรากฏอยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับคำว่า più เนี่ยเราจะได้เรียนรู้กันอีกทีใน EP ต่อๆไปนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะบอกความหมายคร่าวๆก่อน più เนี่ยจะแปลว่ามากขึ้นครับไม่เหมือนกับ molto นะครับ molto มากๆเดี๋ยว EP หน้าเรารู้จัก molto นะครับ più แปลว่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่คู่กับ Mosso เนี่ยก็แปลว่าให้เร่งเร้ามากขึ้นครับผม และผมมีตัวอย่างบทเพลงที่จะให้พี่น้องได้ฟังความรู้สึกการเล่นแบบ Mosso ด้วยครับ ลองฟังกันดูนะครับ เห็นไหมครับจากตอนก่อนหน้านี้ที่เหมือนจะช้าๆนิดนึงแต่ตอนนี้มีความเร่งเร้าขึ้นมา เนี่ยครับเร่งเร้าขึ้นมาและนี่ก็คืออารมณ์ของ Mosso ครับเราได้รู้จักความหมายแล้วให้เราเตรียมหัวใจของเราดีไหมครับที่จะฟังพระวจนะที่พระเจ้าอยากจะตรัสผ่านกับอาจารย์ศึกษาของเราในวันนี้ครับเชิญพบกับอาจารย์ศึกษาครับผม
สวัสดีครับ พี่น้องครับ ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้กรุณานำความหมายของดนตรีมาให้กับเรา ในวันนี้คือ Mosso Mosso นี้แปลว่า fast หรือแปลว่าเร็วนะครับ เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวทางดนตรีที่เกี่ยวข้องกับ speed หรือความเร็ว พี่น้องครับในชีวิตของเรานะครับ มันก็จะมีก็เรียกว่าโมเมนตัม พี่น้องรู้จักคำว่าโมเมนตัมไหมครับ ถ้าใครเรียนฟิสิกส์เนี่ยจะรู้ว่าโมเมนตัมคืออะไร โมเมนตัมนี่ขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็ความเร็วนะครับ มันก็ไปชนนะครับ มันก็เกิดแรงปะทะ นะเพราะฉะนั้นคำว่า Mosso เนี่ยถือว่าเกิดขึ้นด้วยความเร็วแล้วก็เกิดแรงปะทะ ชีวิตของเรานะครับอย่างที่ผมได้เคยเรียนไว้แล้วก็คือว่าจังหวะนะครับบางครั้งเนี่ยเราต้องเร็วเพื่อให้เกิดแรงปะทะสร้างความเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นถ้าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดอะไรครับต้องเกิดแรงปะทะ ซึ่งแรงปะทะนี่ครับเกิดจาก Mosso นะครับผมมองว่า Mosso นั้นก็คือหลายครั้งทีเดียวเนี่ยเราเร็วนะครับเราเร็วมากบางครั้งเราเร็วน้อยก็ได้ นะครับจังหวะการชนนี่นะครับก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นกับปัจจัยร่วมขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์นะครับซึ่งจะส่งผลต่อการชนนั่นเองการชนนั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า impulse นะครับก็คือเป็นการชนนะครับมันการเปลี่ยนแปลงแน่นอนชีวิตของเรานะฮะต้องการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องมีการ ชน นะครับต้องมีโมเมนตัม ฉะนั้นเองตรงนี้นะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าหลายครั้งทีเดียวนะครับเราต้องการ Mosso ในชีวิตของเรา นะครับเราต้องมีความเร็ว เราต้องมีการฉวยโอกาสเราจะต้องมีการสัมผัสกับการทรงนำของพระเจ้าแบบพิเศษว่านี่ต้องเร็วแล้วนี่ต้องรีบตัดสินใจแล้วมันจะเดินไปได้ ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจนะครับขอให้พระเจ้าทรงนำเราชีวิตของเรานะครับมันจะมี very fast นะครับก็คือเร็วมากหรือ less fast ก็คือเร็วน้อย นะครับฉะนั้นตรงนี้ครับต้องจับจังหวะของพระเจ้าให้ดีต้องจับการทรงนำของพระเจ้าดีผมจะบอกเคล็ดลับครับว่าการที่เราจะรู้การทรงนำของพระเจ้านะครับชีวิตของเราเนี่ยต้องติดสนิทกับพระเจ้าก่อนและการติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ยครับเป็นเคล็ดลับในการที่จะรู้จังหวะรู้จักการทรงนำของพระเจ้าและเมื่อพระเจ้าทรงนำผู้ใดนะครับคนนั้นเนี่ยเขาจะไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่พระเจ้านำเขาไปถึงพระทัยของพระเจ้าไปถึงเป้าหมายของพระเจ้าที่พระเจ้าตั้งให้กับเขาและชีวิตของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระพรครับเป็นพระพรกับคนอื่นหลายครั้งทีเดียวเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยดูเหมือนมันจะหดหู่ซึมเศร้านะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้เกิดการชนมันไม่สามารถนำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของเราได้ถ้าหากว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องการ Mosso ที่มาจากพระเจ้าต้องการฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรงนี้นะครับเป็นเหตุให้ในชีวิตของเรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง จับจังหวะของพระเจ้าให้ดีอย่าออกห่างจากความสัมพันธ์ ที่เรามีกับพระเจ้า นะครับก็ขออนุญาตหนุนใจพี่น้องด้วยคำว่า Mosso ในชีวิตของเรานะครับจะต้องมีการชนนะครับต้องมีการ Mosso ต้องมีจังหวะจะโคนต้องมีความรวดเร็วนะครับจับจังหวะของพระเจ้าให้ได้ครับชีวิตของเราก็จะเป็นพรมากมายขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องรักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ